สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ ในสายตาเขามองว่าคุณเป็นยังไง ในสายตาเขาเขามองว่าคุณเป็นยังไงนะคะ โอเค โอเค อ่ะ เขามองว่า คุณเนี่ย หลักๆเลยนะ ออกมาทั้ง Queen of Pentacle แล้วก็ King of Pentacle นะคะ แสดงว่าหลักๆเลยเนี่ย คุณน่ะเป็นคนที่ ดูดี เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่ มีความ ดูมีสง่าราศีอะ แบบ การแต่งตัวสะอาดสะอ้าน รักรูปลักษณ์บุคลิกภาพดี เป็นคนดูแลตัวเองดี รักตัวเองนะคะ บางคน ออกกำลังกายไปฟิตเนสอะไรแบบเนี้ยแบบให้ร่างกายแข็งแรงอะ ทำทุกอย่างที่จะแบบ เพื่อดูแลตัวเองทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน เพราะมันมาทั้งคิงทั้งควีนอะผู้อ่านมีความรู้สึกว่าต้องเป็นคนที่แบบ รักตัวเองมากๆอะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีมากๆด้วย บางคนก็คือเข้าฟิตเนสแล้วเนาะแล้วก็อาจจะแบบมีเข้าคลินิกเสริมความงามอะไรอย่างเงี้ยให้คุณหมอช่วยดูแลผิวพรรณอะไรอย่างนี้ด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะคุณจะมีความแบบรักสวยรักงาม คือจะต้องดูดีอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ใช่แนวแบบเซอร์เซอร์อะค่ะ แล้วก็ การเงินน่าจะค่อนข้างดีด้วยส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่น่าจะแบบฐานะดีเลยทีเดียว นะคะ เพราะว่าคุณดูเป็นคนหาเงินเก่งด้วย เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนหาเงินเก่ง หาเงินได้หลากหลายทางอะ เนี่ย เพราะไพ่มันออกมาทั้งคิงทั้งควีนอย่างเงี้ย คือมันค่อนข้างจะตอกย้ำอะว่าเรื่องการเงินโดดเด่น <laughs> เรื่องฐานะค่อนข้างดีเลยทีเดียว หรือไม่ก็คือ ไม่ลำบากแน่นอน ไม่ใช่ฐานะยากจนไม่ใช่ลำบากอะนะคะ แล้วก็ เป็นคนรักสวยรักงามเนาะพูดไปแล้วนะคะ เป็นคนจริงจัง นะคะ จริงจัง จริงใจ แล้วก็ เอาจริงๆอ่ะ ค่อนข้างจะใจเย็น ค่อนข้างจะใจเย็น แต่ว่า คุณเป็นคนที่มี อารมณ์แปรปรวน อันนี้ที่เขามองอะนะ ในสายตาของเขาอะนะคะ เขามองว่าคุณอะเป็นคนที่ มีอารมณ์ที่แบบแปรปรวน คือเวลาดีอ่ะก็ดีมาก ดีใจหาย เป็นคนที่แบบสดใสร่าเริง น่ารัก อะไรอย่างเงี้ย คือพลังงานด้านบวกคุณก็มาเต็มอ่ะ แต่เวลาที่ คุณหงุดหงิด คุณเศร้า อารมณ์ดิ่งอย่างเงี้ย ก็ดิ่งสุดมากๆเลยเหมือนกัน ดิ่งสุดมากๆแบบ เครียด กังวล หดหู่ หม่นหมอง เศร้าหมอง แต่คุณอะเวลาเครียดต่อให้คุณเครียดอะคุณก็ไม่ไปโวยวายอะไรกับใครนะ แต่ว่าคุณจะเหมือนแบบกลายร่างเป็น drama queen เป็น drama queen นะคะ คือ ค่อนข้างจะ sensitive แล้วก็ คิดมาก ขี้กังวล คิดเยอะ แล้วก็จิตใจค่อนข้างจะเปราะบางนิดนึง มันจะดูแบบ แตกต่างเลยอะแตกต่างกับตอนที่คุณอารมณ์ดี ตอนที่คุณมีความสุข ตอนที่คุณมีความสุข คุณจะดูแบบ เป็นคนที่มี ความมั่นคงทางอารมณ์มากๆ คุณจะสดใสมากๆ คุณจะร่าเริง สนุกสนาน ขี้เล่น แล้วก็มีเสน่ห์ แพรวๆนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเยอะมากคุณอะ แต่พอเศร้า คุณจะแบบเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะคุณจะดึงทุกอย่างมาสุมใส่ตัวเองเป็น drama queen แบบ โลกนี้ทำไมมันโหดร้ายกับฉันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์นั้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะจะเป็นในช่วง มันจะไม่ได้เป็นตลอดอะ มันจะเป็นช่วงโดยเฉพาะช่วงกลางคืนมากกว่า ช่วงอยู่คนเดียว เหงาเหงาอารมณ์ดิ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็มี แล้วก็จะเป็นคนขี้งอน ขี้น้อยใจ อย่างบางทีนะ ถ้าสมมุติว่า ตอนกลางวันเนี่ยอาจจะแบบอารมณ์ดี มุ้งมิ้งงุ้งงิ้งอยู่ดีๆเนี่ยพอตอนกลางคืนอยู่คนเดียวเหงาเศร้าดึงดราม่าแล้วคุณอาจจะโทรไปหรือส่งข้อความไปตัดพ้อต่อว่าเขาหรือว่าแบบ สมมุติคุณส่งข้อความหาเขาแล้วเขาไม่ตอบสักทีเงี้ยคุณก็จะยิ่งดึงดราม่าคุณก็จะแบบ ยิ่งหดหู่แบบทำไมทอดทิ้งฉันทำไมไม่สนใจใยดีสมมุติเขาตอบช้าไปสักครึ่งชั่วโมงเขาอาจจะอาบน้ำอยู่หรือเขาเผลอนอนหลับอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาทำงานอยู่คุณก็จะแบบ ทำไมถึงไม่สนใจฉันทำไมไม่แคร์ฉันใช่สิฉันไม่มีความหมายแล้วใช่ไหมเนี่ยจะเป็นแนวนี้เลยคืออารมณ์คุณจะแบบ คิดนู่นคิดนี่ อันนี้เฉพาะเวลาที่แบบอารมณ์ดิ่งนะแต่ถ้าเวลาอารมณ์ดีมันก็ไม่มีปัญหาคุณก็ไม่ได้มา โวยวายไม่ได้มาฟูมฟายอะไรแบบนี้หรอกแต่ถ้าช่วงไหนที่คุณเป็นน่ะ อารมณ์คุณมันแปรปรวนน่ะ คุณก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็น เรื่องเศร้าชีวิตมันหม่นหมองไปหมดเลยแล้วก็คุณจะมีการตัดพ้อต่อว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มาดูว่าข้อดีที่เขามองคุณบ้างนะก็ข้อดีก็บอกไปแล้วเนาะคุณเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนน่ารักเป็นคนสดใสร่าเริง เวลาที่อารมณ์ดีคุณจะมีพลังงานบวกมาก น่าอยู่ใกล้น่าเข้าหาเพราะว่าดูแบบสนุกสนานดู enjoy อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณก็เป็นคนที่active มีความ active มีความกระตือรือร้นนะคะแล้วก็ขยัน เขามองว่าคุณเป็นคนขยันเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความอดทนเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่ปรับตัวเก่ง ในทุกๆสถานการณ์ เรียกว่าเป็นคนที่น่าจะแบบเอาตัวรอดได้เอาตัวรอดได้ดีอ่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณคุณจะค่อนข้างจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆได้แล้วก็อยู่รอดปลอดภัยได้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีนะ เขามองว่าคุณจิตใจดีแล้วก็ ไม่ค่อยจะ โกรธหรือว่า โมโหอะไรนานๆนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีความเขาเรียกว่าอะไรอะ ประนีประนอมมีความรอมชอมกันอะ ไม่ใช่พวกแบบหัวแข็งดื้อดึงอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ยอมความคนอื่นง่ายๆเพราะดูแล้วไม่ค่อยชอบมีเรื่องไม่ค่อยชอบมี ปัญหาอะไรกับใคร ถ้าโกรธก็คือถ้ามาคุยกันมาขอโทษมาปรับความเข้าใจคุณก็พร้อมให้อภัยคุณเป็นคนง่ายๆเป็นคนสบายๆคุณชอบอะไรที่แบบ จริงใจอะ ถ้ามาแบบจริงใจเงี้ยคุณก็พร้อมจะรับฟัง เพราะว่าปกติเนี่ยคุณค่อนข้างดราม่าอยู่แล้ว คุณก็ไม่อยากจะมีเรื่องดราม่าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า คุณเหมือนเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วนะ คือเป็นคนประมาณว่าขี้งอน ขี้น้อยใจ แต่ว่าถ้ามาง้อก็หาย ก็จบอะไรแบบเนี้ย ไม่ยืดเยื้อ ไม่วุ่นวาย ไม่ยาวนานนะคะ แต่ว่า ก็อาจจะเป็นได้อีก <laughs> ก็อาจจะเป็นบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะ กรณีถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณยิ่งมีอารมณ์แปรปรวน ถ้าเป็นผู้ชายก็น่าจะเป็นผู้ชายที่ ค่อนข้างจะเข้าใจยากนิดนึงอะเป็นอารมณ์แบบ ก็อารมณ์แปรปรวนเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่เท่าผู้หญิงนะคะ เพราะว่าพลังงานของเฟมินีเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่า ถ้าเป็นผู้ชาย ก็จะมีความแมนแมนหน่อยเนาะ ผู้ชายก็อาจจะไม่ค่อยจะงุ้งงิ้งสักเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะแบบ มีอารมณ์แปรปรวนบ้าง เล็กๆน้อยๆ อาจจะมีบางช่วงที่เข้าถึงยาก มีบางช่วงที่เข้าใจยากอะไรแบบเนี้ย อ่ะแล้วช่วงนี้ขอดูหน่อยนะ แล้วช่วงนี้เนี่ยเขามองว่าชีวิตคุณเป็นยังไง ในความคิดของเขา อ่ะ สองใบ เอ้า สามใบ อ่ะ <laughs> โอเค เขามองว่าชีวิตของคุณช่วงนี้นะคะ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างจะไปได้ดี ไปได้สวย แล้วก็ดูมีความสุขดี ดูคุณมีความสุขดี แล้วคุณก็ ดูเข้มแข็ง ดูสตรอง ดู อารมณ์ค่อนข้างนิ่งอะ ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณสองคนน่ะ คุณกับเขาที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้ได้คุยกันอยู่หรือเปล่านะ แต่อันนี้เป็นภาพที่เขามองมา ไม่รู้ว่าคุณสองคนยัง อยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ไหม ถ้าไม่ได้อยู่ เขาอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้ว่าความจริงแล้วคุณเป็นยังไง แต่เขาก็อาจจะเห็นแค่ ภาพภายนอกสิ่งที่คุณแสดงออกมาให้เห็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่เขาก็มองว่าชีวิตคุณช่วงเนี้ย น่าจะไปได้ดีไปได้สวย คุณน่าจะกำลังหมกมุ่นอยู่กับ บางสิ่งบางอย่าง น่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว อยากจะเก็บเงิน แล้วก็น่าจะพุ่งเป้าไปที่การทำงาน แล้วก็โฟกัสไปที่สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการอยู่ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่กับเพื่อนฝูงซะมากกว่า อยู่กับเพื่อนฝูงซะมากกว่า แล้วก็ดูมีความสุขดี นะคะ มีความมั่นคงในชีวิต หน้าที่การงานของคุณช่วงนี้อาจจะกำลังไปได้ดี กำลังไปได้สวย นี่คือสิ่งที่เขามองนะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ